อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสุกี้มันเสมอมันเพื่อเก่า อย่าสิป่วยอย่าสิเฒ่าอายุมันหมื่นปีครับ โดยผมเฉลิมพล
ค่ะ
วรคำ ปูหำและก็ย่าแดง
ย่าแดงค่ะวันนี้วันหยังปูเขาใส่สีม่วง
วันนี้ก็
วันเสาร์
วันนี้รู้สึกว่าเป็นวันเสาร์นะครับ
วันเสาร์ที่อากาศดีๆเนาะ
วันเสาร์ที่อากาศดีฝนฟ้าโปรยปรายยามเช้า
ฝนตก อากาศ
วันนี้ก็เป็นมื้อหยุดราชการนะครับ ผมก็เลย <coughs> มีโอกาสมานั่ง พ่อพี่น้องพร้อมกับย่าแดง
ค่ะ
วันนี้ใส่เสื้อสีม่วง
สีม่วงนะคะ
สีม่วงสัญลักษณ์คือความเจริญรุ่งเรือง
ความรัก
ความเจริญรุ่งเรืองและความรักที่ดี และวันนี้เป็นการเปิดตัวของปลาแดกตัวใหม่ครับ หลังจากที่พี่น้องนะครับให้การสนับสนุนปลาแดกแซ่บเฉลิมพลนะ
นะคะขวด
มาโดยดีตลอด
ฝาสีส้มค่ะนี่คือฝาสีส้ม
แล้วก็พี่น้องก็ให้การสนับสนุนกาแฟเฉลิมพลมาตลอด
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ อึ๊บ
ฝาสังเกต
สังเกตฝาด้วยครับ
ฝาสีม่วง
สีเหมือนเสื้อเลยนะครับ สีเหมือนเสื้อเลยเนี่ย
ค่ะฝาสีม่วงนะคะ
แต่ว่าโลโก้
ฉลากกำลัง
ยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะออกมาเป็น
ประมาณ2อาทิตย์ค่ะสองอาทิตย์2อาทิตย์เสร็จค่ะเพราะว่า
สีม่วงนะครับ
เราส่งไปที่โรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีแต่บรรจุนะคะบรรจุน้ำนะคะนี่ก็คือขวดเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
ขวดสี่เหลี่ยมนะคะขวดสี่เหลี่ยม400 ml ค่ะ400 ml นะคะ
มีส่วนผสมอะไรย่ามีส่วนผสม
สูตรนี้นะคะเฮ็ดมาแบบพิเศษเลยนะคะ
พิเศษครับ
สำหรับแบบ
ครับ
ข้อตำบักฮุงเลยนะคะป่นแจวเรียบร้อย
พ่อตำบักหุ่งตำบักทั่วตำ
ทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ
มีหอดประกอบนะ
แมนค่ะสูตรนี้นะคะ ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมานี่พิเศษสุดๆก็คือมีส่วนผสมสมุนไพรไทยค่ะก็คือใบไชยานะคะใบไชยาก็คือ
ใช่ย่า
บ้านเฮากับ
สุรส
ผักไอ้ต้นผงชูรสอะค่ะเขาเอิ้นผงชูรสนะคะมันก็จะมีความหวานนะคะในตัวมันแล้วก็เป็น
ใช่ใช่ คุณค่าทางอาหารด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นสมุนไพรไทยให้ประโยชน์ต่อร่างกายนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะที่มีส่วนผสมในฝาสีม่วงของเฮานี่นะคะสูตรฝาสีม่วงของเรานะคะก็จะมีบะกอกปลาค่ะกับบักกอกบ้านเฮานั่นแหละค่ะเพราะว่าบางเทื่อแบบ ฤดูกาลเนาะมันจะออกเป็นตามฤดูเนาะปูแม่นบ่บักกอกอ่ะมันก็หากินยากแม่นบ่คะ
ใช่ครับใช่ใช่
บักกอกหากินยากบ่ยากค่ะปูหำยาแดงจัดให้อยู่ในขวดนี้เลยค่ะ ขวดนี้มีบักกอกปลา มีสมุนไพรไทยก็คือใบชะยานะคะหรือผักผงชูรสบ้านเฮานะคะต้นผงชูรสนะคะโอ้ยรับรองแซ่บนัวแบบ กินตำบักฮุงแล้วโอ้ยเวลากินน้ำแล้วแซ่บแซ่บ
เพราะมื้อนี้ ก็เสียมานำเสนอ
นี่คือขวดตัวอย่างนะคะนี่คือขวดตัวอย่าง
โดยที่
นะคะ
ยังไม่ได้ติดโลโก้เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวบ่เกิน2อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์
สินค้าเสร็จนะคะแล้วก็แพ็กเกจ
อันดับแรกจะ
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วส่งไปโรงงานแล้วค่ะ
อันดับแรกจะไปขายที่ไหนก่อน
อ๋ออันนี้ก็ให้ ขายทางออนไลน์นำนะคะ ก็คือโทรมาหายาแดงได้เลยค่ะ อยากได้ไปพิสูจน์ความแซ่บแม่นบ่คะ
เอางั้นใค
พิสูจน์ความแซ่บ 081แหละ
รจะจอง
อ้าวผู้ใดจะเราเข้าตอนนี้เขารับออเดอร์นะคะ สูตรใหม่ แซ่บ สะใจเลยค่ะ
เริ่มต้นที่ราคา
นะคะ ราคาโหลละ 238 บาทค่ะนะคะ
38 ท่อใน2 บาทครับ
นะคะ โหลละ 238 บาทนะคะ 12 ขวดนะคะนี่คะรับออเดอร์นะคะ รับออเดอร์รัวๆนะคะไผอยากแซบอยากนัว คู่ครัวของคุณนะคะ คู่ครัวบ้านเฮานะคะ สั่งยาแดงมาได้เลยนะคะ 081 ค่ะ ยาแดงรับออเดอร์นะคะ 081 660 7968ไอ้ <laughs> พอพิษ
660 7965โอ้ย
เพราะว่าเขาบอกว่าให้ลงท้ายด้วยเลข8นี่จะโชคดี
เลข8 เป็นโลกมหาเฮงนะ
เป็นที่แบบว่าเป็นตัวเลขที่ดีเป็นเลขมงคลแมันบอกคะยาแดงเลยตั้งไว้ว่า เนี่ย เปิดตัวใหม่
ครับ
เราจะจำหน่ายในราคา 238 บาทค่ะ
นี่คือ 12 ขวดเลยครับ
นะคะ 12 ขวดนะคะเบอร์ยาแดงบอกไม่ก่อน
2 ขวดเนาะ
081 660 7965
อยากได้ครับโทรมาชัดเจน
ค่ะ
081 660 7965 ครับโอเคครับ
ใครอยากได้เสื้องามๆกับสั่งยาแดงได้ด้วยกันนะคะ เสื้อสีม่วงโลโก้ นี่นะคะ ปลาแดกแซบเฉลิมพลนะคะ ปูหำของเฮานะคะ
ครับ
งามเด็กงามเด็กนี่ค่ะ นี่นะคะ ตัวละเท่าไหร่นะน้องวิวบอกวันนั้น 250 บาทใช่ไหมคะ 250 บาทนะคะมี
บวกค่าส่งเข้าไปอีก
S M L นะคะ แล้วก็มี XL นะคะใครอยากได้
บวกค่าส่งเข้าไปอีก
สีสวยค่ะ ใส่วันเสาร์ใส่ วันที่แบบ ไปเที่ยวไปยังกันไดเนาะ
หรือวันนี้มือดีวันเสาร์
เนื้อผ้าอย่างดีเด้ เนื้อผ้าอย่างดีค่ะ
เฮาบ่แม่นวันเสาร์
นี่นะคะ
เป็นขวดเหลี่ยมอ่ะ
ขวดเหลี่ยมนะคะ 400 ml นะคะ
แต่ว่าตัวนี้คือเก่าครับพรีเมียมครับ
อยู่ทวีกิจมีขายเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ
ทวีกิจมีขาย ทวีกิจทั่วไทยครับ
ตัวนี้เราก็จะมีส่วนผสมเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่า มีใบมอนเนาะปูเนาะ
ตัวนี้ให้มันแซ่บกว่าเก่าครับ
ตัวนี้ไข่แสบขึ้นกว่าเก่านะคะ จะมีใบหม่อนนะคะ ใบหม่อนผสมนะคะ ตัวฝาสีส้มนะคะ เพิ่มสมุนไพรให้เข้าไปค่ะ เพราะว่าสมัยโบราณบ้านเฮาเนาะปูเนาะเวลาต้มน้ำปลาแดกก็จะใส่ใบหม่อน ใส่ใบชะยาแต่ขั้น เฮ็ดสูตรบ่แน่นอนนี่บ่ได้นะคะ อันนี้ก็คือสูตรเรามาตรฐานแซ่บกินและแซ่บอยากให้บอกต่อบอกต่อบอกต่อเลยค่ะเพราะว่าย่าแดงการันตีกับปูหำนะคะการันตีความแซ่บเพราะว่าเฮาครอบครัวเฮากินเองนะคะสรรหาสิ่งแซ่บๆสิ่งดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะให้ได้กินนะคะให้ได้รู้จักว่าของแซ่บบ้านเฮานะก็คือมีอีหยังแน่แม่นบ่คะก็คือน้ำปลาแดกแซ่บๆเนาะปูเนาะนี่ล่ะค่ะนี่นะคะนี่คือขวดตัวอย่างนะคะ
เสร็จโอจอย
ผู้ใดล่ะบัดนี้
อยู่รีสอร์ทน้อยกลางทุ่ง
อ๋อเดี๋ยวประมาณนี้เฮาก็จะจัดประมาณนี้จักนาทีเนาะปู
เข้าไปตกล งโอเค yes กันแล้วใช่ไหม
มีสายไหมเอ่ยพี่น้องกัน
ห้องนอนพาปี
อยากฟัง
มืดป่ามัวดินบักใหญ่
ขอรับสายโทรศัพท์แป๊บ
ค่ะเดี๋ยวของปูน่ะรับสายก่อนนะคะเดี๋ยวยาแดงจะ
ครับฟิล์มครับสั่งปลาร้าเหรอว่ามาหาที่ตึกกาแฟตึกกาแฟโอเค
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟนี่แหละร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละโอเค
ใช่ร้านกาแฟปูนี่แหละ อ๋อเพิ่นจะถ่าย MV กันค่ะวันนี้เพิ่นจะถ่าย MV นะคะ
วันนี้เราถ่าย
ถ่าย MV เพลงหยังเพลงหยังปู
MV ก็คือ สั่งความหาหมาครับ
เพลงชุดใหม่ของปูหำค่ะฟังสั่งความหาหมา
ครับถูกต้อง
เกินให้ฟังในปูเป็นยังไง
<coughs>
สั่งความหาหมาความหัก
เจ้าแต่งงานไปอ้ายก็เสียใจเติบอยู่ดอกลาแต่อยากสั่งความหาหมาตัวที่นอนหน้าบ้านสามใบเคยได้กินของตอนเนื้อแห้งสิ้นหมูปิ้งไก่
นะ
ย่านมันขี้สงสัยที่บ่เห็นอ้ายไปคือเก่าลึงแก่นกลับมาเห็นหน้าอ้ายมันกะฮูย้อนว่าไปดูต่อดูทุกวันจนมันเศร้าเอาหูเห็นตลอดตอนคอยอยู่กับเจ้าเว้าได้คือสิเว้าว่าให้สองเฮาฮักกันพ่อครับ
นะเอาแค่นี้ก่อนนะคะ
อันนี้คือไตเติ้ลแล้วก็ยังมีเพลงอีกด้วยจ้ะ
เพลงหยังครับปู
ส่งใจไปเข้าฝัน
อ่ะเพลงใหม่อีกล่ะ
เขียนตลอดครับ
ป้าเขียนตลอดเขาไปติดตามในช่อง YouTube ปูหำนะคะเฉลิมพล
YouTube
Channel นะคะเฉลิมพล
ครับ
Channel ค่ะ
มัน
เขาไปติดตามหลายๆเลยค่ะ
คื อเพลงแต่ละเพลงเรา
ไปฟังตอน
ก็เขียนให้แตกต่างกันไปคือส่งใจไปเข้าฝันก็คือก่อนจะหลับนอนไหว้พระขอพรก่อนเด้อล่ะว่าอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
นี่
สวากขาโตสุปฏิปันโนสามจบแล้วนะจังค่อยๆหลับตาให้เจ้านั้นนะ
เห็นไหมเนี่ยดูระฆังไหมคะ
นอนหลับฝัน รีเนี่ยเพลงนี้มีสวดมนต์ด้วยนะครับ
จะบอกไปเห็นผลิตภัณฑ์ไหมคะ
<laughs> วันศีลนอนในสวดมนต์ครับก็ให้ฝันเห็นอ้ายทุกคืนประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ
เนื้อความเนื้อหาของเพลง
ค่ะ
เพลงนั้นสังคมหาหมาไปติดต่อไผเขาก็จะเล่นมิวสิกครับ
กินเพราะเป็นอย่าง
คือมันเกี่ยวกับหมาครับ แต่คนรักหมาคงจะชอบนะ
โอ้ยเฮาก็ฮักหมาคือกันเนาะ
<laughs> ไม่มันไม่เกี่ยวกับว่าเราร้องเพลงเอาหมามายุ่งเกี่ยวว่าคนเราก็อยู่กับหมาอยู่แล้วครับ
เอาความเป็นจริง
ความเป็นจริงที่ว่า
ก็มีอ่ะส่วนหนึ่งก็จะมีแบบนี้
หนึ่ง ผู้บ่าวเคยไปหาผู้สาว คนที่ต้อนรับเร็วที่สุดก่อนหมู่ก็คือหมา
คันเขาเลี้ยงหมา
แม่นครับเราเลี้ยงหมานะครับ
เพราะว่าส่วนมากหมา หมาก็จะมาเห่า
ทุกเฮือนมีหมาเกือบทุกเฮือนเลยครับ
มันก็จะแล่นออกมาก่อน
มันก็จะเห่าเด้แต่ว่าหมาตัวนี้เจ้าบ่าวฉลาดครับ เอาลูกชิ้นเอาปิ้งไก่เอาหยังไปผู้บ่าวครับผู้บ่าว
ผู้บ่าวผู้บ่าว
ก็เลยเอาไปล่อหมา
ไปล่อหมา
ถือว่าหมาคุ้น ก็เลยเป็นเรื่องเล่าของ พักหลังนี่ผู้สาวตีจากครับ ตีจากไปครับผู้บ่าวใหม่ก็เลยต้อง ห้องให้เสียใจครับเพราะว่ามีความรักและผูกพันกับผู้สาวด้วยหมาด้วยครับแต่หมาผู้สาวก็ซ้ำหมาเจ้าของครับ
เออ แม่นบ่
หักหมาผู้สาวก็ซ้ำหักผู้สาว
มีอยู่บางคนน่ะค่ะมักกันเนาะแล้วก็ผู้สาวมักหมา
ครับ ครับ
ผู้สาวก็ให้หมา
เอาหมามาเลี้ยง
ให้หมามาเลี้ยงเด้
ครับ
ของเฮาก็มีนี่บักสตางค์นี่
แล้วก็เล
จนใหญ่เป็น
ยมีการ
ผูกพันนั่นล่ะเลี้ยงหมา
ไปพ่อผู้สาวผู้สาวเขาไปแต่งงาน
เขาก็สิถาม
เขาแต่งงานแล้วก็เลยบอกว่า อ้ายขอสั่งความไปหาหมาเนี่ยเด้อ ย่านบ่เข้าใจนะ แต่หมาสิฮู้บ่ฮู้แล้วแต่เจ้าสาวผู้สาวสิอธิบายครับมันเรื่องของหมากับผู้สาวแล้วครับ <laughs> โอ้ยใช่เลยครับเรื่องเล่าครับมีรายละเอียดนะครับ
เอาความบ่เข้าใจรายละเอียด เนื้อหาดี ค่ะอ้าวปูมื้อนี้เฮาก็มีโปรโมชั่นดีๆเนาะค่ะเนาะโปรโมชั่นช่วงเข้าพรรษานะคะ
โปรโมชั่นครับครับโอเค ครับ
ย่าแดงกับจัดโปรโมชั่นฝาสีส้มค่ะฝาสีส้ม
จัดไป
ช่วงนี้กินจุกๆไปเลยนะคะ4ขวดนะคะฝาส้มนะคะ4ขวด150บาทค่ะ4ขวดนะคะ
150 บาทส่งถึงที่ไหม
รวมค่าส่งเรียบร้อยนะคะ 4ขวด150บาทค่ะ
รวมค่าส่งครับ ได้
ราคานี้ถูกสุดๆเลยค่ะ หาใส่บ่ได้อีกแล้วนะคะปลาแดกแซ่บเฉลิมพลค่ะ
ครับ
นี่โปรโมชั่นนะคะ1โหล
อ่า
1โหลมีอยู่12ขวดกันในราคา350บาทค่ะนะคะนี่คือฝาส้มนะคะ
ได้ อืม
จะในราคานี้นะคะ แต่รับออเดอร์ค่ะฝาม่วงนะคะ1โหล ในราคานี่จุกๆคือกันค่ะ1โหล
238 บาท
238 บาทนะคะ
จำได้ชัดเจนครับ
238บาทนะคะนี่คะอันนี้แซ่บแซ่บแซ่บมาเลยค่ะ
มีอยู่ 12 ขวด
12 ขวดค่ะนะคะ12ขวดนะคะ อยู่ในนี้เลยนะคะ อยู่ในนี้เลยนี่นะคะนี่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างปูข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะไรซ์เบอร์รี่1 กิโลนะคะ นี่ผลิตภัณฑ์จากบ้านหนองบัวนะคะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เท่านะคะ
ข้าวสริงข้าวสริง
ค่ะ ข้าวบ้านหนองบัวนะคะ นี่ก็ในราคากิโลละ 60 บาทค่ะ รวมค่าส่งอีก 20 บาท เป็น 80 บาทนะคะ จะส่งถึงที่ค่ะ บวกค่าส่งแค่ 20 บาทนะคะ
แล้วกาแฟ
นี่นะคะ
ตัว
กาแฟเฉลิมพลค่ะ สูตรดั้งเดิม
ครับ
เพื่อสุขภาพนะคะ
ต้อง
สุดยอดตัวนี้จำหน่ายมาแล้ว 8 ปีนะคะ
ครับครับ
กาแฟสำหรับท่านชายท่านหญิงทานได้หมด
โทรสั่งมาครับโทรสั่งมา
ในราคาบอกโปรโมชั่นปูราคาโปรโมชั่นก็คือ 490 บาทนะคะ
ทอนให้หน่อย 20
เพราะว่าราคาข้างกล่องมัน
รวมด้วย 280
590 บาทค่ะราคาข้างกล่อง
ครับ
590 บาทเราไม่ขายนะคะ
รวมค่าส่ง
เราขาย 490 บาท
รวมค่าส่ง รวมค่าส่ง
รวมกับค่าส่งเรียบร้อยนะคะ 490 บาทนะคะ
ครับ โทรมาได้เลยครับ 0816607965
ค่ะ อีกปูอีกเทื่อนึงนะ เบิร์กปูก็ได้
ชัดเจนนะครับเบอร์บูเอาไว้ธุระอย่างอื่นซะ
อ่ะปูเอาไปรับชม
โทรหายาผู้เดียวครับ 0816607965
ค่ะ
0816607965 นะ
ค่ะ โอ้ ขอบคุณนะคะ วันนี้มีลูกค้ามาซื้อปลาแดกแซบเฉลิมพลค่ะ
ครับ
เมื่อกี้นะคะ ยกลังนะคะ
ครับผมครับ
ฝาสีส้มนะคะออกไปแล้วนะคะ
สีส้ม
ออกไปแล้ว ออกไปแล้วนะคะ มาสื่อเข้ามา ร้านเราจะขายก๋วยเตี๋ยวเรือภูผาน้ำค่ะ
ครับครับ
ข้างร้านกาแฟเฉลิมพลเขาจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือภูผาสาขาบรรทาเจริญเป็นบอกครับปู
ต้องถูกต้องครับ
สโลแกนก๋วยเตี๋ยวเรือภูผาสาขาบรรทาเจริญก็คือแซ่บสุดดา
แซ่บ กระชากลิ้นไก่
กระชากลิ้นไก่เลยนะคะแซ่บสุดดากระชากลิ้นไก่นะคะ
อายุ
มือนี้วันเสาร์เนาะใครอยากแซ่บอยากแซ่บสุดดากระชากลิ้นไก่นะต้องมานี่เลยค่ะ
วันเสาร์
บ้านท่าเจริญนะคะหลักกิโลเมตรที่
ครับ
16 นะคะ ออกจากเส้นวารินมาทางศรีสะเกษ
อ่า
ถนน 226 ค่ะนะคะ หลักกิโลเมตรที่ 16 คันแลนมาจากวารินจะอยู่ขวามือเลยนะคะ หลักกิโลเมตรที่ 16 คันมาจากศรีสะเกษจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ
อ่า
ก่อนจะเข้าวาริน 16 กิโลค่ะปู
ครับผม
มาแซ่บสุดดากระชากลิ้นไก่กันนะคะ แล้วก็ข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวเรือภูผา เราก็จะมีกาแฟสดวิววีเห็นว่าครับปู
ครับ
มีชาเย็นชาเขียวโกโก้ มีอะไรกาแฟสดด้วยเนาะ
อ่า
สั่งได้ทุกอย่างค่ะ น้ำแดงอะไรน้ำเขียวมีหมดนะคะ อยากกินแบบใดน้ำเขียวปั่นนะชาเขียวปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แซ่บมีแต่แนวแซ่บๆค่ะสรรหาแต่แนวแซ่บๆนะคะ
ตอนนี้ก็ได้ฟังโฆษณาไปหลายกันโอ้หลายก็ย่านเพิ่นรำคาญเนาะ
ค่ะ
บางทีก็ต้องเว้ากันแน่ครับ
อ้าวปู
เหตุการณ์ทุกวันนี้นะฮะ ฟ้าฝนชนทาน
อันตราย
มันตกประจำครับ
ต้องระมัดระวัง
ช่วงนี้ก็บอกพี่น้องระมัดระวังเลยครับเรื่องน้ำเรื่องท่าน้ำท่วมนี่ครับ
การ ใช้ถนน
อุบลราชธานีก็คือแหล่งที่หรือว่า มองที่น้ำไหลมาห้อมกัน น้ำที่ตีวีซ่ามาใส่ก็แล้วแต่ครับที่มาจบอยู่ที่อุบลราชธานี จนผมได้เขียนเพลงว่า จักมาแต่ใส ไหลมาโฮมกันจนล้น ท่วมอีกแล้วน้อเมืองอุบล คนซาจนจนเกิดอุทกภัย ฝนตกจากฟ้า พอปานว่าบ่มีมองไป ท่วมเฮือนห่วมบ้านท่วมฮอดหัวใจ จนได้นั่งไห้น้อผู้เลิงคนเบิ่งให้ดีนะครับปีนี้ครับ ผมไม่สามารถที่การันตีได้และไม่สามารถจะเป็นหมอดูได้ แต่ว่าตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วครับ เริ่ม ทางการทาง วารินชำราบ ทางผู้ว่าราชการอุบลราชธานีก็แจ้งมากครับ ให้ทุกหน่วยงาน ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน แจ้งราษฎรให้เตรียมพร้อมใน มวลน้ำที่จะหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศ แล้วมันจะมาโฮมที่อุบลราชธานีนะครับฉะนั้นก็แจ้งข่าวนะนี่คือข่าวดีๆครับที่ผม แนะนำจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาดครับผม
เอ๊ะปูยังเห็นสองมือที่แล้วปูไปเฮ็ดเฮือนให้ผู้ใดนะคะที่ว่าช่วยเหลือ
อ๋อ พอดีบ้านผู้ยากไร้ครับเขาเรียกว่าบ้านผู้ยากไร้บ้านผู้ด้อยโอกาส
ผู้ ยากไร้ ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบล
แล้วเขาก็ รวบรวม ทุนจาก ระดมทุนจากหน่วยงานว่าที่เป็นท้องถิ่นจังหวัด ท้องถิ่นอำเภอ ก็ เพิ่นก็มีงบประมาณอยู่แล้วครับทั้งเขาเรียกว่าทั้ง พัฒนาชุมชนสิ ก็เลยได้เงินมาและทั้งบ้านก็มาเสียสละเวลาพร้อมก็ใช้บ้านเฮาเนาะครับก็ ใจบุญครับ พวกสร้างก็สร้างฟรี
เสียสละแรงกายใช่ไหมคะ
สร้างฟรี
แรงใจ
แรงงานกับฟรี
อ่า
บ้านนี้ก็พากันมีบักฮุงแหน่ มีอย่างแหน่ผมก็นี่แหละครับปลาแดก
เอาปลาแดกค่ะเอาปลาแดก
ไปโหลนึงครับตำกิน
ค่ะเอาไปสนับสนุนนะคะเฮามีปลาร้าปลาแดกแซ่บ
แซ่บกันครับเมื่อวานนี้ครับอยู่ที่ บ้าน อยู่ที่ตำบลท่าลาด บ้านหนองศาลาครับหมู่3ครับ
ดีอย่างที่เฮาเฮ็ดน้ำปลาร้าก็ดีตรงที่ว่าเฮาได้มาซอย
แล้วก็ถือโอกาสบอกบุญเด้อมื้อเด้อ
ได้มาได้ทำมาทำบุญเนาะซอยเหลือ
บุญสังฆทานที่บ้านทอนครับพี่น้องชาวบ้านทอนเนาะ
ค่ะ
นี่ก็ที่ให้ผู้ใหญ่โอเด้อเตรียม เอาปลาแดกแซ่บไปนะฮะไปสังฆทานอื่นครับพรุ่งนี้นะครับไปทำบุญ
ค่ะไปทำบุญ ไปตำบักหุ่ง
บุญสังฆทานนะครับ
จวด จวดจวด
กับบ้านเฮาก็บ่มีหยังหลายครับตำบักหุ่งแซ่บตำนี่ก็ถือว่าเป็นอาหารหลักของคนอีสานแต่ตำยังไงมันจะอร่อย บ่แม่นว่าฝีมืออย่างเดียวการที่ตำบักหุ่งนี่ฝีมือจริงอยู่ครับแต่ว่าต้องมีน้ำปลาแดกที่ดีนะถ้าน้ำปลาแดกบ่ดีนี่แต่สมัยก่อนน้ำปลาแดกตวงเนาะเขาเอิ้นตำบักหุ่งอยู่เฮือนเฮานี่เหม็นโอ้หอมหอดพูนครับ หอมหอดไก่มากครับปลาแดกตวงสมัยก่อนแต่ทุกวันนี้ ปลาแดก ผ่านการพาเชื้อไล่ครับ ต้มสุกเลยนะครับ
ปรุงรส
ต้มสุกปรุงรสเขาเรียกว่าปลาร้าปรุงรส
ให้รสชาติ
บ่ต้องย่านครับว่าจะเกิด มะเร็งหรือว่าเกิด เขาเรียกว่าเกิดพยาธิ โดยมากคนกินปลาแดกนี่ครับ เป็นพวกพยาธิใบไม้ในตับเป็นพวก
เป็นของดิบไงตอนนั้นมันดิบเนาะ
มะเร็งในถุงน้ำดี เพราะว่ามันหลายโรคครับรุ่มเราเพราะว่าปลาดิบนี่ปลาแดกนี่คือหมักให้มันเน่ามันเหม็น
ให้มันเป็น
ครับให้มันเป็น
<laughs> แต่บางคนเฮ็ดบ่เป็นมันก็เสีย
มันก็เหม็นนี่เลยนะครับปลาแดกนี่เหม็นครับ
มันก็กินบ่ได้
แต่ว่าเหม็นแซ่บ
กลิ่นมันแรงเขาเอิ้น
ไม่เมื่อแต่ผมเป็นเด็กหน่อย
<laughs> ต้องใส่คำเอา เออ
ผมบ่เคยว่าปลาแดกหอมจักเถื่อครับ
เออ
แต่ว่าพอเฮามาสมัยใหม่มาพาเชื้อไรนี่หอมครับ
มาพัฒนาขึ้นมาต้มมาปรุงรส
อันนี้หอม
มาใส่นั่นใส่นี่แม่นบ่คะ
เปิดออกนี่หอมครับมันบ่เหม็นคือบ่ถือกินคือตะกี้ครับ
มันก็ แม่นค่ะเขาเอิ้นพัฒนาสิ่งที่ดีๆก็คือ
รับรองว่า ใช่ใช่
โลกปัจจุบันนี้มันสมัยใหม่ขึ้นแม่นบ่คะมันทันสมัยแล้วเราก็ต้องมาปรุงรส
ปรุงรส เขาเรียกว่า
ให้มันเข้ากับ สังคมทุกมื้อนี้ได้
ให้กินได้ทุกเพศทุกวัย
กับครอบครัวค่ะก็คือ
ทุกชนชั้น
สามารถแบบว่าหนึ่งสะดวกสบายนะคะบ่ต้องไปจกจากไหแม่นบ่ล่ะคะ เฮาก็เอามาพาสเจอร์ไรซ์มาต้มปรุงรสให้อร่อยแซ่บถึกใจถึกปากถึก ทุกคนนะคะให้ว่ากินแล้วก็แซ่บตำบักหุ่งแล้วก็แซ่บ
ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ปูนี่โอ้ยเอาจานเขาเลย เอาเท่เลยเขา
อ๋อ บางคนนะคะกินกับข้าวสวยค่ะ
เอาฮ้อนๆโอ้สุดยอดครับ
ข้าวสวยคลุกเพิ่นก็ว่าอู้คือแซ่บแท้เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
เห็ดหยังได้แน่นี่ปลาแดกเห็ดหยังได้แน่ใส่หยังได้แน่
โอ้ยต้มยำทำแกงตำป่น
ไม่เกี่ยวกับปิ้งกับย่าง
อ๋อ
การหมัก
มัก ค่ะมื้อนั้นลูกค้า สั่งไปนะคะฝาส้ม4ขวด150บาทนะคะ เพิ่นก็ ถ่ายรูปมาให้เบิ่งนะคะในไลน์ส่วนตัวค่ะเพิ่นเอาไปหมักกับไก่
หมักเอาไปหมัก
หมักกับไก่แล้วก็เอามาทอดเพิ่นบอกว่าอู้ยแซ่บแซ่บเพิ่นว่าจั่งซี้นะปลาแดกเฉลิมพลแซ่บอีหลีค่ะแซ่บอีหลีบอกต่อเลยค่ะเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวหมดละเพิ่นจะสั่งใหม่นะคะ
ครับ
สามารถหมักใส่ไก่หมักใส่หมูนะคะเอาไปใส่ลาบ ใส่ต้มใส่ก้อยก็ได้ค่ะเพราะว่าเป็นอาหารอีสานนะคะสำหรับอาหารอีสานใส่ได้เบิดเลย
ขอบคุณพี่น้องที่คอมเมนต์มาครับไลฟ์สด
อ่านนะอ่านนะครูใส่แว่นอ่าน
หลายหลาย อ่านบ่ไหวหลาย
น้องวิวอ่านช่วยหน่อยได้ไหมคะ ให้น้องวิวอ่านซอยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคนนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
น้องยูอ่านนะครับ
นะคะสนใจสั่งซื้อได้นะคะ สนใจสั่งซื้อได้ค่ะสอบถามได้นะคะ 0816607965 นะคะเบอร์ยาแดงนะคะ 0816607965 ค่ะเบอร์ยาแดงค่ะโทรถามได้ค่ะ4ขวดราคาผู้ใดจำบ่ได้ก็โทรมาถามนะคะ4ขวด150บาท
150 บาทส่งถึงที่นะครับ
ตัวนี้ก็ นี่นะคะรับออเดอร์นะคะรับออเดอร์ฝาสีม่วงด้วยนะคะรับออเดอร์ค่ะนะคะโทรสอบถามยาแดงได้นะคะ
วางขายอยู่ใน
วางขายอยู่ไหนมั่งฝาสีส้มเราก็จะมีทวีกิจ
ทวีกิจ
บุรีรัมย์นะคะ สาขาใหญ่แล้วก็ทวีกิจทุกสาขา
บุรีรัมย์สุรินทร์
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
โนนคูน
ร้อยเอ็ดมีหมดครับ
ร้อยเอ็ดนาดูน เป็นร้านทวีกิจ195 สาขา
โคราช ฮอดบุรีครับฮอดสระแก้วครับมีครับ
มีอยู่ 195สาขานะคะ ทวีกิจของเรานะคะ เราก็อยากให้ทวีกิจมีสัก 1,000 สาขานะคะเขาก็จะได้ส่งปลาแดกแซ่บๆไปให้ทุกท้องที่ทุกท้องถิ่นเนาะทุกอำเภอได้กินนะคะ
เป็น ก็คือเป็นตัวแทนให้เรา
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องอยากกินปลาแดกแซ่บก็ไปทวีกิจทั่วไทยนะ
ค่ะทวีกิจ
หรือว่าไปรษณีย์ทั่วประเทศ
อุบล อุบล อุบลเฮ้านะคะ อุบล จังหวัดอุบลราชธานีเราก็จะมีจำหน่ายที่ร้านยงสงวนนะคะ ยงสงวนสาขาใหญ่ค่ะ แล้วก็เซฟแลนด์ประมาณ15สาขามั้งคะอยู่เขตอุบลนะคะ ก็ขอบคุณผู้อุปการะคุณเนาะ ทุกท่านที่อุดหนุนปลาแดกแซบเฉลิมพลที่ผ่านการพาสเจอร์ไรนะคะ ที่สะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะคะ หลักกาอุบลเนี่ยก็จะมีหลายหม่องนะคะ หมูยอดาวทอง หมูยอแม่ฮาย หมูยอตองหนึ่งนะคะ ของจังหวัดอุบลนะคะ เขตอุบล แล้วก็หมูยอกิมลังด้วยนะคะ เพราะว่า คนอุบลนะคะ เราก็ต้องไป กินแซ่บๆนะ
อุดหนุนครับอุดหนุนคนอุบล
นั่นแหละค่ะ
อุดหนุนปลาแดกอุบลน้ำกันครับครับผมครับครับ
<laughs> แล้วก็อะไรอีกนะที่ มีหงทองมินิมาร์ทด้วยครูร้านหงทองมินิมาร์ทยุวรินทร์นะคะ
ทองไม่มา ครับ
3สาขาค่ะของคุณอิมเนาะ
หรือไปที่ร้านหมองแซบก็มี
ร้านหงทอง3สาขาแล้วก็มีร้านหมองแซบแถวห้วยวังนองค่ะ แถวห้วยวังนอง หมองแซบนะคะ ของลุงสุรศรีเรานี่แหละน้องแคนของหลานแคนเรา แล้วก็มีตลาดผลไม้ริมทางข้างอาวุธค่ะ คลังอาวุธแล้วก็ มีตลาดผลไม้ริมทางอยู่แถวสะพานใหม่นะคะเส้นสะพานเกียรตินะคะขั้นคนอุบลก็จะรู้จักนะคะ
สะพานเกียร
แล้วก็ทางไปมออุบล
หม้ออุบล
ร้านผลไม้ริมทางทางไปมออุบลนะคะบ้านบัวเนาะเขาเอิ้นบ้านบัวนะคะ ไปอุดหนุนหลายๆค่ะ
แล้วก็
ผลไม้สดนะคะ ผลไม้สดทุกที่เลย
อยู่บ้านโนนแดงน่าจะรวยนี่ลุงเบือนไปว่ามีบ่
มีค่ะเพิ่นเอาไปอยู่ค่ะบ้านโนนแดงน่าจะ
ไปหาลุงเบือนอยู่น่าจะรวยด้วยครับ บ้านโนนแดงนาจะรวยนะมีตลาดอยู่ข้างหน้าบ้านเราพอดีครับ
ค่ะ ตรงนั้นก็จะมี แล้วก็อยู่ที่อีกอันนึงค่ะ อยู่ศรีเมืองใหม่ค่ะ เตี่ยเปงเสงนะคะศรีเมืองใหม่นะคะ2สาขามีหมดนะคะปลาแดกเฉลิมพลมะละค่ำนะคะปลาแดกแซ่บแซ่บค่ะนะคะ เดี๋ยวจะเอาฝาสีม่วงไปฝากเพิ่นขายอยู่ แล้วก็ทางไปพิบูลมังสาหารค่ะ ร้านณอุบลนะคะ ร้านณอุบลเป็นร้านของฝากค่ะ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าเฉลิมพลนะคะจำหน่ายที่นั่นด้วยนะคะ ใกล้ที่ไหนก็ฝากอุดหนุนได้นะคะ ลองเบิงค่ะ จะได้ว่าเฉลิมพลน่ะเห็ดปลาแดกมานี่โอ้แซ่บอีหลีค่ะแซ่บจริงๆแซ่บอีหลีอีหลอ
ครับครับ
กรุงเทพด้วยค่ะ
กรุงเทพก็มีนะคะ ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ
อ่า
ร้านเฮียขาวนะคะ ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ สอบถามเพิ่นได้นะคะ ทั้งฝาส้มเนี่ยฝาม่วงก็จะไปไว้กับเพิ่นอยู่นะคะ นี่นะคะ สอบถามได้เลยนะคะ ตลาดสี่มุมเมือง แล้วก็ใครไม่สะดวกไปทางนู้นก็ร้านโคกไม้ไทยลาวเนาะ ร้านอาหารโคกไม้ไทยลาว ลาดปลาเค้า24 ค่ะ จะไปฝากเพิ่นไว้อยู่ค่ะนะคะ ร้านอาหารโคกไม้ไทยลาวเป็นร้านอาหารที่ร้านอาหารอีสานที่แซ่บแซ่บมีหลาย
อ่า ก็มีทุกอย่างครับ มีทุกอย่างครับมี
มี 500กว่าเมนูนะคะ
เมนูมีตั้งแต่แมงจีซ้อนฮอด
อีโปมจิงหรีดแมงดา
ฮอด ฮอดพุ่นเลยครับ
รังเพิง
หั่งผึ่ง
รังเพิงแล้วก็รสด่วน
ครับ
โอ้มีหลากหลายเมนูค่ะ
ถ้าเป็นอาหารพวก
อาหารอีสาน
ในทงหน้าก็มีฮอดฮวก
เห็ด หัวแล้วก็มีเห็ดมีไข่ผำ
พวกมีกบครับ
ไข่ผำนะคะกับมีนะคะ
เขียด
แล้วก็มีอะไรนะ รากบัวบอกเขาเอิญรากบัว
อ๋อ หากบัว
แม่นค่ะตำ
มีคนมาทีหลังก็มาถามว่าลังละเท่าไหร่ครับว่าจะซื้อมาแจกให้ชาวบ้านนะครับทางอยุธยา
อู้ดีเลยค่ะซื้อไปแจกค่ะซื้อไปแจก
ทางอยุธยา
นี่ค่ะฝาส้มนะคะ ฝาส้ม350
อ่า
บาทค่ะรวมค่าส่งนะคะ
โทรมาเลยครับโทรหายาแดงหรือ
ยาแดงนะคะฝาส้มนะคะรวมค่าส่งเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ก็
081-660-7965 ครับ
ราคาของปลาแดกซื้อๆนะคะ 238 บาทแต่ยังไม่รวมค่าส่งนะคะค่าส่งนี่ก็ประมาณ50
38 บาท
บาทได้ไหม
ใช่
ค่าส่งกับประมาณ50 บาทค่ะ5 6 7 8
อ่า
ค่ะกับประมาณ200เท่าไหร่
88 บาท
50 88 บาทนะคะเนี่ยตัวนี้นะคะ
เอาท่านใดอยากเอาไปแจก
เอาไปแจกกับโทรมาสั่งได้ค่ะได้บุญนะคะ
ชาวบ้านเนาะ อาจจะลดพิเศษครับถ้าสั่งหลายเด้
แมนขั้นสั่งหลายกับโทรมาคุยกันค่ะ
สั่งเป็นสัก100 ลังขึ้นไปไหมโอเค
สั่งลอยโหล
ถ้าเป็นนายกนี่ก็บ่ถือว่าหาเสียงได้เป็นแล้วครับ
มาค่ะเขาเอิญลอยโหล
อยากตอบสนองบุญคุณพี่น้องครับสั่งปลาแดกไปก็ได้ครับ
ค่ะไปไหว้แจกเวลางานบุญงานอย่างนะคะเวลามีงาน
งานบุญงานบวชงานอะไรนี่แหละครับ
ค่ะเอาไปตำ
ครับผม
เพราะว่าขาดว่าใดหรอกค่ะตำบักฮุงเนี่ย
เพราะว่าพวกผมเองก็
ทุกวัด
ตำบลผมเองก็แจกครับทุกงานศพงาน
ค่ะ นายกจะเอาไปแจก
แมนครับงานสังฆทาน
เอาไปทำบุญ
ใช่ใช่ครับ
เราไปช่วยทำบุญก็คือเฮามีอีหยังเฮากับไปซอยกันนะคะเฮามีน้ำปลาร้าแซ่บๆเฮากับเอาไปซอยทำบุญในโรงครัวเขาเนาะโรงทานจังซี่นะคะเขาก็จะได้กินปลาแดกแซ
อันดับแรก่ก็คือแม่ครัวตำกินก่อนหมู่เลยครับอ้าว
บๆซิมก่อนมวนบ่
ซี มครับ
แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บแซ่บทุกคนกินบอกว่าแซ่บตลอดเลยค่ะกินปลาแดกเฉลิมพลเนี่ยค่ะแซ่บแซ่บทุกขวดนะคะรับประกันได้เลยนะคะ เอาไปแค่นี้พูดจะไปทาย
ครับมื้อนี้ก็ไป
ต่อนะคะ
หน้าบัวครับไปถ่ายมิวสิก
มิวสิกเพลง
พระเอกนางเอกเขาถ่าอยู่นี่เตรียมเทียน
พระเอกแต่ผู้ใด
พระเอกก็ใส่บุคลากรใกล้ๆตัวนี่แหละครับ
อ๋อวิเชียนค่ะวิเชียนนะคะนักร้องพระเอกเต้ยโศกเราเต้ยโศก
แล้วก็ ฟิล์ม ฟิล์มเขาเรียกว่าฟิล์มอะไรล่ะ
ก็ฟิล์มนี่แหละเนาะฟิล์มนะคะ พระเอกสองคนเนี่ยนะคะ
พระเอกสองนางเอกหนึ่ง
นางเอกสองคนนางเอกหนึ่งคน
แล้วก็หมาตัวนึงครับ
ค่ะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆไว้นะคะใครสนใจอันไหนข้าวไรซ์เบอร์รี่กาแฟเฉลิมพลนะคะปลาร้าปรุงรสเฉลิมพลฝาส้มฝาม่วงกริ้งกลางมาหายาแดงได้นะคะ
ครับครับครับ ครับ ยาแดง 0816607965
7965 นะคะ
เอาเตรียมปากกาครับเตรียมอะไรยังครับ บางท่านอาจบ่พร้อมนะครับต้องใส่เวลายังหน่อย ได้ปากกายังครับถ้าได้ปากกาแล้วเด้อครับเด้อจดเลยครับ
08
ย่าแดง ครับ
หรือเขาไปอยู่ในช่อง
โทรหาย่าแดง
YouTube ยาแดง
0816607965
7965
หรือไปที่เพจปลาแดกแซ่บมาละคำปลาแดกแซ่บเฉลิมพลได้
ปลาแดกแซบเฉลิมพลนะคะมีเพจนะคะ
ครับผม
เรามีเพจปลาแดกแซบเฉลิมพลนะคะว่าเข้าไปเฮ็ดกิจกรรมอยู่ไสแน่เฮามีขายอยู่ไสแน่นะคะเข้าไปในเบิงในเพจได้เลยค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็คงว่าซ้ำนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามว่าที่ชมทั้ง
นะคะ ค่ะ
Facebook ไลฟ์หรือที่เป็นช่อง
หรือช่อง YouTube
ไลฟ์สดจากช่องของผมนะครับ
ช่องยาแดง
ขอให้พี่น้องทุกท่าน
ช่อง YouTube ยาแดงน้ำยาแดงผ้ามวล
อยู่ดีมีแห้งด้วยครับเด้อ ขอให้มีความสุขหลายติดตามผลงานเพลงในที่ช่องเฉลิมพลพันคำ
ค่ะ
Channel ขอให้มีความสุขคร
ให้พร สุขัภาพแข็งแรงรวยๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ
บ รวยถาวรรวยเรื้อรังนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ